สวัสดีค่ะนะคะสำหรับช่อง YouTube นะคะของพินิจ Channel นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการที่ทำไมนะมนุษย์คนเราเนี่ยถึงได้ไปกราบไหว้ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เราได้อ่านหนังสือนะ ตามหลักธรรมชาติจริงๆ เราต้องบางคนอาจจะเชื่อว่าธรรมชาตินะคะ ถ้าใครที่คิดว่าธรรมชาติลงโทษเรานะอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยค่ะนะ จริงๆแล้วการที่เรา กรรมนั่นคือการคิดลบนะคะหรือกับตัวเองหรือการทำให้ตัวเองทุกข์เสียใจนี่แหละ แต่ว่าสมมติว่าวันนี้เขามีคนมาแช่งเราอะเรารับเอาก็เหมือนกับเราทุกข์เลยนะทุกคนอ่ะนะคะ เหมือนวันนี้มีมีคนที่เขาไม่ได้มาชอบเรา มันพี่ที่หนังก็ไปรับเอานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็คงสะใจเขาแล้วแต่เราก็ให้อภัยเขาแล้วก็ให้อภัยตัวเองค่ะ นะทุกคน อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เรา ถือในเรื่องของธรรมชาติ พระแม่ธรณีบ้างแหละ โลกใบนี้นะ คือก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วก็ที่เขาเรียกกันว่ากฎแรงดึงดูดนะคะอ่ะกฎจักรวาลนั่นเองค่ะ ทุกคนคะ เราก็อ่านสมุดธรรมะเขาก็จะบอกในเรื่องของเรื่องนี้เนาะทุกคนอ่ะนะหน้ามันจังเลย อ่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็เลยอยากจะศึกษาเกี่ยวกับการบูชาองค์พ่อปกติเราก็เคยขอพรบูชาองค์พ่อก็ได้สำลิดผลตลอดนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะ ที่เราจะเชื่อและศรัทธาได้ผลลัพธ์ในการขอพรนะ คือเราต้องหยุดในการนะ คิดลบทั้งปวงนะ หรือ เลิกบ่นเลิกโทษชะตาชีวิต หรือแม้ว่าวันนี้อาจจะมีใครนะนินทาเราหรือโกรธเกลียดเราเราก็จงให้อภัยเขาค่ะนะอันดับแรกเราต้องให้อภัยตัวเองก่อนแล้วก็รักตัวเองให้มาก ว่าสิ่งที่เราขยันหมั่นเพียรอยู่ทุกวันเนี้ยหรือการที่เราจะออกมาทำความดีเนี่ยนะ เราเป้าหมายเราตั้งไว้แล้วใช่ไหมเราได้เรียบร้อยแล้วให้เรารู้สึกว่าเราได้แน่นอนเราสำเร็จแน่นอนแล้วที่เหลือให้เราตั้งใจลงมือทำเนาะถึงแม้ว่า ในระหว่างการลงมือทำนะเราอาจจะมีคนที่เขาไม่ได้เข้าใจเราหรอกทุกคนนะอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะแต่เราจงยึดมั่นว่าใครที่เขาดูถูกเราใครที่เขาแช่งเขาโกรธแค้นเราเราให้อภัยเขา อ่ะเพื่อยกถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเพื่อองค์พ่อเราก็จะทำแต่ความดีนะหรือเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนั่นเองนะคะเราก็จงยึดมั่น ในการสร้างบุญบารมีนะหนึ่ง ไม่พูดปดนะพูดแต่ความจริงใจแล้วก็มีแต่ความซื่อสัตย์ให้กับคนที่ได้มาติดตามช่องของเราหรือซื้อสินค้าของเราไม่ว่าเราจะทำประกอบอาชีพอะไรก็ช่างใช้ชีวิตยังไงก็ช่างแล้วก็ให้เรายึดเหนื่อยเหนี่ยวจิตใจใน ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรามานะ พี่ก็รู้เรื่องนี้ค่ะนะเรื่องของเวรกรรมนะพี่ถึงจะมาแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับทุกคนใครที่กำลังทุกข์ท้อแท้ใจนะโกรธแค้นใครอยู่นะก็ให้อภัยเขาเถอะ ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามที่จะจองจองเวรกับเรานะเจ้ากรรมนายเวรน่ะนะเจ้ากรรมนายเวรอยู่ในคาบที่เราคิดเองกับเจ้ากรรมนายเวรคือคนทั่วไปที่เขายังไม่ได้รู้จักเราดีพอนะ แล้วหรือบางทีคนที่เขาเราพูดอะไรไปสักคำหนึ่งมันอาจจะไปแทงใจดำ ของของคนคน ขออภัยทุกคน เชื่อไหมการมีความสุข ออร่ามันจะออกมาจากทางผิวหน้าเรารู้สึกของตัวเราเองเลยค่ะอืม พี่ขออภัยนะ ออร่าของคุณมันจะออกมาเลยค่ะนะจากผิวหน้านะมันจะเนียนมันจะใสไปขึ้นเลย ตรงเชื่อมั่นเชื่อใจการที่เราบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อให้เราเนี่ยปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีนะคะ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะส่วนมาก ทุกคนน่ะไม่มีใครที่อยากจะเจอเหตุการณ์เรื่องราวที่เราเจอณปัจจุบันโดยเฉพาะเรื่องว่าบางทีแหละนะทุกข์ใจการเงินครอบครัวทะเลาะกันต่างๆเราไม่ได้ต้องการเจอใช่ไหมแต่เราอย่าเรียกร้องนะการที่เราเนี้ยเออยกตัวอย่างเช่นเรามีองค์พ่อพระสังกัจจายน์ แล้วก็ องค์พ่อพระพิฆเนศไว้แขวนคอเพื่อเป็นยึดยึดเหนี่ยวจิตใจบางทีถ้าเราจะเกิดอะไรขึ้นให้เราจับท่าน มาใส่ไว้เชื่อไหมวันนั้นเมื่อวานพี่นิดร้องไห้ทั้งทั้งที่แขวนองค์พ่อ แล้วก็เชิดหน้าเชิดตาไม่มองใครเลยนะคะอ่ะ เลยนี่แหละทุกคนแต่อย่าได้จง ยึดมั่นเป็นแรงบันดาลใจว่าเก็บเอาคำดูถูกของคนอื่น ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จให้ได้ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่นะ การที่เรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมันก็ดีหลอดไปไหนนะลูกไปหามาโอ้นี่อ่ะ โอ้ย ให้เรารักครอบครัวของเราโอ้หอมดิ ไหน โอ้ยแก้มแดงเลยรักลูกนะ รักลูกนะเอ้า รักครอบครัวรักสามีของเราค่ะคนที่เขาอยู่เคียงข้างเราในยามที่เอ้า เหมย ก็เวลาเวลาที่เราทุกข์ใจเขาก็ยังอยู่เคียงข้างเราเขายังมีรอยยิ้มเขายังมาเล่นกับเราให้แรงบันดาลใจเรานะคะ ตั้งแต่พี่รู้จักเรื่องของสัจธรรมชีวิตเราก็ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะถ้าเป็นส่วนมาก จงนึกเห็นบุญคุณคนที่เขาเคยช่วยเหลือเราค่ะนะส่วนถึงแม้วันนี้คนคนนั้นเขาจะไม่ได้รักเราก็ เราก็ต้อง เราก็ต้องทำดีต่อไปจนกว่าเราจะทำดีให้สุดทางเราจริงๆ จนกว่าเราจะประสบความสำเร็จ เมื่อวันที่เรามีเงินก้อนสักหนึ่งก้อนแล้วนั่นแหละวันนั้นแหละที่จะทำให้เราแบบยิ้มออกเต็มปีนะคะ เราเคยเห็นคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เป็นคนประสบความสำเร็จมาก่อน เขาเคยลำบากมาก่อนทุกคน แต่เขามารุ่งตอนที่มาเจอเค ตอนมาเจอโควิดนี่แหละนะคะอ่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ คือหัวใจของเราต้องเข้มแข็งนะ แล้วก็คิดบวกเข้าไว้ค่ะว่าเราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คุณไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอให้เราได้เจอกันนะคะ บุญเสมอกันเราจะได้เจอกันเนาะ พี่ก็จะตั้งใจช่องทำช่อง YouTube นี้แบ่งปันความรู้ดีๆเนี่ยลงไปที่ช่อง YouTube นะไปแล้วจ้าบ๊ายบายนะ ศีลเสมอกันเราจะได้เจอกันขอให้เราได้เจอกันเนาะใครที่ เชื่อและศรัทธา ในองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อ่ะพี่ก็เปิดการ บูชานะ องค์พ่อพระพิฆเนศใส่คอแบบเนี้ยนะองค์พ่อพระสังฆจายนะ เราตั้งราคานี้เพื่อเป็นบุญกุศลนะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ โดยที่ตัดความโลภออกไป ถ้าได้เงินมาเท่าไหร่ เราจะลงทุนนะ ทำพิธีองค์พ่อให้คนบูชานะ ใส่คอจี้ แต่เราจะบอกเคล็ดลับความเฮงให้กับทุกคนในในช่อง YouTube นี้ทุกวันทุกวัน จนกว่าเราจะได้เจอกัน ใครที่สนใจนะคะ บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ก็เปิดจองได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ แต่ เรายังไม่ได้มีให้ทุกคน บูชา แต่ให้ทุกคนเปิดจองได้เลยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะนะก็สนใจสั่งจองล่วงหน้าไว้ก่อน เอาเคล็ดลับ ที่จะมาแบ่งปันในทุกวันเนี่ยเอาไปใช้ก่อน ถ้าเกิดผลลัพธ์แล้วค่อยกลับมาบูชานะคะ อ่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย